มีเงินเขานับเป็นน้อง มีทองเขานับเป็นพี่ มีไฟให้ใช้ฟรีๆ มีไฟให้ใช้ฟรีๆก็นับตังค์ทั้งปีสิครับพี่น้อง รุ่งเช้าพวกเรายิ้มแฉ่ง เมื่อฟ้าแจ้งตะวันเจิดจ้า บัดนั้นก็ได้เวลา บัดนั้นก็ได้เวลาผลิตไฟฟ้าจากดวงตะวัน ส่องแสงให้โลกสว่าง ส่องทางให้เรามานาน โอกาสจึงมีทุกวันขอเชิญใช้มันให้มีคุณค่า เปลี่ยนแสงให้เป็นแหล่งทรัพย์ขอเชิญมารับไฟฟรีจากฟ้า ข้อหนึ่งประหยัดเงินตราเหมือนมีหลังคามาช่วยจ่ายไฟ ข้อสองช่วยลดโลกร้อนไม่เพิ่มคาร์บอนที่คอยทำร้าย สะอาดสว่างสบายวางใจได้ พี เอส ไอ Energy มีเงินเขานับเป็นน้อง มีทองเขานับเป็นพี่ มีไฟให้ใช้ฟรีๆ มีไฟให้ใช้ฟรีๆก็นับตังค์ทั้งปีสิครับพี่น้อง มีเงินนะเขานับเป็นน้อง มีทองเขานับเป็นพี่ มีไฟให้ใช้ฟรีๆ มีไฟให้ใช้ฟรีๆก็นับตังค์ทั้งปีสิครับพี่น้อง มีเงินเขานับเป็นน้อง มีทองเขานับเป็นพี่ มีไฟให้ใช้ฟรีๆ มีไฟให้ใช้ฟรีๆ พี เอส ไอ Energy สิครับพี่น้อง
มาเริ่มทำจานดาวเทียมโดยที่จากพื้นฐานนี่มีความรู้ก็ได้ความรู้จากอาจารย์นะครับอาจารย์สมพร แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยตอนนี้ก็เดินตามอาจารย์ตลอดนะครับอาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำกล้อง ทำแอร์ แล้วก็มาตอนนี้ก็มาทำโซล่าร์เซลล์ครับก็ขอบคุณอาจารย์มาครับที่เปิดทางให้ครับ
ครับผม
ทำแบรนด์ พี เอส ไอ เนี่ยคือทางทางทางผมกับกับกับแฟนคือทำแบรนด์นี้เป็นแบรนด์เดียว ไม่มีแบรนด์อื่นเข้ามาเจือปนครับ
อืม โอ้
และปัจจุบันก็ยังทำแบรนด์นี้อยู่เรื่อยๆครับไม่ไม่ว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรหรือจะเข้ามานำเสนออะไรเราก็
ครับผม
เราก็ยังทำแบรนด์นี้อยู่แบรนด์เดียวเพราะเราให้ความเชื่อมั่นกับตัวแบรนด์แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับทีม support รวมถึงให้ความเชื่อมั่นกับงานหลังการขายที่คอย service กับกับช่างอย่างพวกเราถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลแต่ก็ยังให้การ service กับ ในทุกๆเคสที่เราปรึกษาตลอดก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สมัยก่อนขายของชำ ไม่รู้แสงทองอะครับโรงเรียนแสงทองชวนให้ไปอบรมจานดาวเทียมกับกล้องวงจรปิด ก็เลยกลับมาทำพอมาทำทีนี้ พี เอส ไอ เห็นก็เลยชวนเขาอาร์ม ครับ พอเขาอาร์มปุ๊บ เขตทวีวัฒนา
อืม
มีร้านอยู่ในอาร์มสองร้านทั้งเขต
อื
ทีนี้ของชำไม่ได้ขายแล้ว
ม อ๋อ
โอ้ งานชุกเลย
คือ คือใครโทรไป พี เอส ไอ อะ
ครับผม
อ่า
อยู่เขตไหนเขตทวี
อา
เออ
เออ ก็ส่งมาอย่างเดียวเลยทีนี้เอาตายแล้ว
อ๋อ
พี เอส ไอ
ครับผม
อ้าว
ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเลย
เอา
อ๋อ เอางานมาให้เสียอย่างงั้น
เอางานมาให้ซะงั้น
มันน่าเคืองจริง ๆ
วันนี้รู้สึกประทับใจดีใจ ขอบคุณบรรยากาศสถานที่ที่นี่ที่อากาศดีมากวันนี้ไม่ค่อยได้มาเจอแบบนี้เลยครับ นะครับ แล้วก็ขอบคุณ พี เอส ไอ Solar ที่สร้างอาอากาศบริสุทธิ์ให้พลังงานบริสุทธิ์นะครับ ขอบคุณ Solar Camp ที่ให้ ความ ประทับใจนะครับ ให้แรงบันดาลใจให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ทุนครับ
แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากเลยครับ วันนี้สิ่งไหนที่ผมไม่รู้ สิ่งไหนที่ผมอยากจะรู้ไม่ได้รู้ แต่ก็วันนี้มาแทบจะกระจ่างนะครับ อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆช่างทุกคนที่ ได้แนะนำหลายๆอย่างครับผมครับขอบคุณครับ
ทำแอร์
ครับ
แอร์ผมก็เอา
อ้าว
แล้วมา
กล้องด้วย
ตอนนี้ก็โซล่าร์เซลล์
โซลาร์เซลล์